เมนูธรรมดาเก้าบาทพิเศษจะยี่สิบบาทเก้าบาทครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพิเศษยี่สิบบาทถูกอย่างเดียวหรือเปล่าชิมฮะ รสชาติดีเนาะ ไม่แย่นะฮะ
น่ากินมาก
น่ากินเนาะ เฮ้ยอร่อย
หมูแดงพิเศษ
เฮ้ยน้ำน้ำราดดีปลาเล็กนี่ทุกอย่างเก้าบาทหมดเลยเหรอครับพิเศษยี่สิบ โอ้เขาใช้เตาฟืนจริงๆนะ
เออไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาเก้าบาทบอกขอน้ำกับเส้นแค่นั้นแหละเขาไม่ให้เขาไล่บอกว่าเออเดี๋ยวป้าถ้าป้ามีเงินนะป้าจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเก้าบาทนะแล้วแล้วหนูจะกินของป้านะกินของป้านะ บอกว่าน้ำหน้าเงี้ยไม่มีปัญญาหรอก
อยากให้เขาป้าไหม
ขายเก้าบาทมากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีแล้วอายุคนที่
สิบห้าปีค่าค่าแปดสิบแปดสิบเจ็ดบาทอันนี้แม็กแม็กที่เหลือช่วยป้าเล็กจะได้มีค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในร้านนะครับ
แปดสิบเจ็ด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอให้หนูร่ำรวยร่ำรวยบุญรักษานะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ